อุ้ยดอกไม้แบบงามแฮงจ้ะ นี่จ้ะ มาเบิ่งลำธารเล็กๆจ้ะ ลำธารเล็กๆ น้ำใสเป็นตาแมวเพิ่นว่า อืม ตามริมตลิ่งนี่ก็สิมีผักเสี้ยนด้วยจ้ะผักเสี้ยน ผักเสี้ยนฝรั่ง ผักเสี้ยนฝรั่งกับผักกระเทียมป่า ของสวีเดนค่อยเก็บใส่กันเด้อจ้ะ อืม กำลังงาม อุ้ยมานี่